สวัสดีเพื่อนๆผมวันนี้เราพาเพื่อนมาพักที่ม่อน P บ้านตากอากาศที่เชียงใหม่นั่นเองครับผมนี่วิวนะครับห้องพักนะครับ ราคาเพียง 1,500 บาทนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ก็จะมีอาหารเช้าฟรีนะครับ แล้วก็อาหารเย็นก็คือหมูกระทะหรือว่าสั่งในส่วนของตามสั่งก็ได้เพื่อนหมูกระทะก็มีชุดเดียวนะสองท่านก็499นั่นเองครับนี่ห้องพักก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อน1,500 บาทนะครับปลายเดือนตุลาแบบนี้นะฮะบรรยากาศเย็นสบายเลยเพื่อนนี่โอ้ อย่างดีนะครับผมวิวอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ม่อนแจ่มนะม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ผ่านเพื่อนมาชมมาพักนะครับ ผมที่ม่อน P บ้านตากอากาศนะครับผม นี่วิวเพื่อนๆแบบนี้เลยนะ นี่ก็จะมีระเบียงให้นั่งครับผมเก้าอี้นะครับ นั่งสบายๆตอนเย็นทานหมูกระทะชมวิวด้านนี้นะครับผม ชมวิวภูเขามี รีสอร์ทนะครับ มีบ้านพักนะครับ เป็นโดมเป็นหลังก็มีนะครับเนี่ยด้านนู้นนะครับผมเนี่ย โอ้วิวยังสวยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก บ่ายสองครึ่งนะครับ ผมมาเช็คอินแล้วนะครับ เช็คอินนะครับบ่าย 2นะครับผมแล้วก็เช็คเอาท์อยู่ที่ 11 โมงนะครับพรุ่งนี้นั่นเองครับผมเนี่ยอย่างนี้เลยนะเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับผม เป็นหลังๆติดกันโดมก็มีนะโดมอยู่ข้างล่างนะครับโดมมีหลายหลังเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาชมด้านใน ด้านนี้นะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็น ผนังนะครับ ไม้อัดนั่นเองครับ ลายไม้อัดนะครับผมนี่ มีไฟด้านบนนะครับ เป็นโคมแบบนี้นะครับ ห้องพัดลมนะ ห้องพัดลมก็เย็นสบายนะครับ ทีวีนะครับผมนี่ก็จะมีชั้นนะครับ เก็บของพื้นเป็นพื้นไม้นะครับ ผมห้องกำลังดีเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเราผ่านเพื่อนมาดูห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำก็กำลังดีเพื่อนๆเป็นแบบระบบแก๊สนะทำความอุ่นคือแก๊สนั่นเองเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านั่นเองครับ นี่โถสุขภัณฑ์นะครับ เป็นลายกระเบื้องนะนี่พื้นนะครับติดประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆก็มาอาบน้ำกันได้นะครับ อาบน้ำแปรงฟันนะครับห้องน้ำตอนนี้ เดี๋ยวด้านใน เปิดมาก็คือห้องพักนั่นเองครับ พื้นไม้นั่นเองนี่พื้นไม้ พอเราออกไปด้านนอกก็จะเจอวิวสวยๆนะครับ วิวภูเขาเป็นชั้นๆเลยนะครับ ที่เขา ทำเกษตรนะครับปลูก พวกตัวผักต่างๆนะครับผมนี่ก็เห็นนะครับรถนะครับวิ่งอยู่ด้านนู้นนะครับนี่ ว้าวเลยเพื่อนเป็นดงเป็นโดมนะครับ พร้อมเลย นี่ครับผม ห้องโดมนะเพื่อนเป็นโดมนะครับ เราจะจองเป็นโดมก็ได้นะครับหรือว่าเป็นบ้านพัก เหมือนที่ผมมาอยู่ก็ได้นะครับนี่บ้านพักนะ หมูก็ได้ถ้าเพื่อนจะกินก็สั่งได้ เนี่ยเพื่อนๆชุดละ499พอดีพอดีนี่ปะ หมูก็น่ากินเลยน้ำจิ้มใช้ได้เลย ก็แนะนำนะครับ 17.0 น.นะครับสั่งมาเลยนะครับกำลังดีไม่มืดด้วย อากาศเย็นสบายนะครับ เย็นสบายเลย499ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอทานหมูกระทะแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าถ้าเกิดได้วิวสวยๆนะครับเดี๋ยวก็เอาไว้ถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับisong review นะครับวันนี้นะครับเราได้ผ่านเพื่อนนะครับมาพักที่ม่อน P บ้านพักตากอากาศที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับวิวสวยๆแบบนี้นะครับอากาศเย็นสบายตั้งแต่ตอนเย็นเลยนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ